ค่ะหนิงถักมานะคะจนถึงชั้นที่3แล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนับแบบนี้นะคะ นี่นะคะ1 2 3ทุกชั้นนะคะที่หนิงบอกว่าขึ้นยังไงนะคะถ้าเราไม่ทราบให้กลับมาดูแถวที่เราขึ้นเอาไว้ชั้นนี้ก็เหมือนกันค่ะเราก็จะกลับมาดูแถวที่เราชั้นที่เราขึ้นเอาไว้แบบนี้ทีนี้พอถึงชั้นที่3ดอกที่3เนี่ยนะคะหนิง ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นิดนึงนะคะหนิงก็เลยจะมาทำให้ดูอีกทีค่ะตรงนี้ก็คือเป็นชั้นที่3ของหนิงนะคะชั้นที่หนิงกำลังจะเชื่อมคอนะคะ แต่ว่าเราจะต้องถักแถวนี้ไปให้จบก่อนนะคะเราถึงเชื่อมคอได้แต่ทีนี้ปกติแล้วชั้นนี้เราจะขึ้นไว้แบบนี้ใช่ไหมคะแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะขึ้นไว้แบบนี้เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะคะว่าหนิงทำไว้ยังไงนะขึ้นไว้แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะทีนี้เดี๋ยวชั้นนี้จะพิเศษนิดนึงเดี๋ยวหนิงจะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะคะ ชั้นนี้นะคะให้ถักโซ่3ขึ้นมานะคะ1 2 3แบบนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ควักลงไปตรงนี้2ครั้ง1ครั้งนะคะ แล้วก็รวบเลยค่ะจากนั้นก็ พันหัวเข็มนะคะเหมือนเดิมค่ะมาที่ตรงนี้ โซ่2นะคะ แค่นี้นะคะแถวนี้นะจากนั้นที่เหลือก็ทำไปเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวหนิงจะถักไปจบแถวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมติดคอกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหนิงขอทำไปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือหนิงถักมาจนถึงอีกมุมหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวหนิงจะจบให้ดูนะคะตรงนี้ แค่นี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะวางเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะหนิงจะวางให้ดูนะคะ ค่ะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือหนิงรีดแล้วนะคะเพื่อนๆมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ เพราะมันเป็นคอวีนะคะมันก็จะทำยากนิดนึงถ้าเราทำแบบเป็นคอเหลี่ยมปกตินะคอกลมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายนะคะก็คือจะใช้หลักการ ขึ้นคอนะคะแบบเดียวกันแต่ว่าของหนิงเป็นคอวีใช่ไหมคะมันก็เลยจะยากนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวหนิงก็จะมาเชื่อมติดคอให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้ก็ถักโซ่2ค่ะ อันนี้หนิง ถักคาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม เราก็ทิ่มมาที่ตรงนี้ค่ะ ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นนะคะก็ขึ้นโซ่3ค่ะ 1 2 3 พันควักอีก1หลักนะคะ เหมือนเราขึ้นลายปกติเลยนะคะ แล้วก็โซ่3ตรงนี้ก็จะเป็นการทำตุ่มค่ะ แล้วก็โซ่3ค่ะ ทีนี้ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มา X ติดตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทำตุ่ม ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ วนกลับไปนะคะ จนถึงช่วงแขนนะคะ เดี๋ยวถึงช่วงแยกแขน มุมแยกแขนนะคะ เดี๋ยวหนิงจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนิงจะทำไปให้ถึงช่วงมุมแยกแขนเลยนะคะ ค่ะ หนิงถักมา ถึงตรงแยกมุมแล้วนะคะ หนิงยังไม่เชื่อมแขนนะคะ เพราะดูแล้วยังเชื่อมติดไม่ได้นะคะ หนิงก็จะถักแบบนี้นะคะ เหมือนเดิม วนไปอีก1ชั้นนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจบที่ตรงมุมนี้นะคะ ที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักวนไปให้ได้อีก1ชั้นนะคะ แต่เดี๋ยวแถวนี้พอทำจบแล้วเดี๋ยวหนิงจะมาให้ดูตอนที่จบนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ หนิงถักมาใกล้ๆจะสุดแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำให้ดูนะคะ พอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ เราก็ พันควักนะคะ ตรงนี้3หลัก เหมือนตอนที่เราขึ้นลายค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ พันหัวเข็มนะคะ3ขออภัยค่ะ ถักโซ่3ครั้งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวหนิงขอดูก่อนนะคะ แล้วก็พันควักนะคะ ที่หลักนี้นะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวนิ้งขอดูก่อนนะถักโซ่1นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ดึงไหม ผ่านห่วงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆดูตามไปเลยนะคะเสร็จแล้วก็พันควักที่หลักนี้2ครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็2ครั้งก็คือเหมือนที่เราขึ้นลายปกติเลยค่ะเหมือนตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ทีนี้ ที่เหลือ ก็ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะจบ เดี๋ยวหนิงจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็คือ ตอนที่เราจบงานนะคะว่าทำยังไงนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ เนี่ยค่ะก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆวนรอบไปเลยค่ะยังทำเหมือนเดิมอยู่นะคะมันจะมีเปลี่ยนแปลงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวพอถึงตรงนี้หนิงจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาจนถึงใกล้จะถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูตอน จบแถวนะคะ พอถักมาถึงตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็ถักโซ่3ค่ะ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ค่ะ มันก็จะคล้ายๆมันก็คือเหมือนลายที่เราขึ้นนั่นแหละค่ะเพื่อนๆแค่มันต่างกันตรงที่จุดเริ่มแค่นั้นเองแต่เวลาทำออกมาแล้วมันก็คือลายพวกเนี้ยที่เราขึ้นเอาไว้อะค่ะ จากนั้นนะคะก็พันหัวเข็ม แล้วก็ถัก X ลงไปแบบรวบหมดนะคะอันนี้ขึ้นไว้แล้ว1จุดใช่ไหมคะตรงนี้มันจะขึ้น มันจะทำแบบนี้3จุดตรงนี้ขึ้นไว้แล้ว1เราก็ทำแค่2แล้วก็เชื่อมต่อค่ะ ดึงไหมผ่านห่วง แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะทีนี้พอต่อไปนะคะเราก็ เอาแบบขึ้นแบบง่ายๆนะคะเดี๋ยวหนิงจะ ถักนะคะเลื่อนห่วงไปนะ เลื่อนห่วงไปเรื่อยๆนะคะให้มันไปหยุดที่1 2 3 4ตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะใครมีวิธีไหนทำแบบไหนก็ทำไปได้เลยนะคะคือหนิงถนัดแบบนี้แล้วก็เข้าใจแบบนี้หนิงก็เลยจะทำแบบนี้นะแล้วก็ขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วก็พันควักทุกหลักนะคะแบบยังไม่ต้องรวบอะค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็รวบ เนี่ยค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะทีนี้พอต่อไปเราก็ถักขึ้นลาย เหมือนเดิมเลยค่ะพอหนิงจำไม่ได้หนิงก็จะย้อนกลับไปดูว่าทำยังไงนะคะเนี่ยค่ะหนิงก็จะย้อนกลับไปดูลายเก่าๆของหนิงที่ทำเอาไว้ตั้งแต่ตรงเนี้ย เพราะว่ามาถึงตรงนี้แล้วเราต้องทำยังไง ก็ถักโซ่3นะคะ แล้วก็หนิงขอดูก่อนนะคะเนี่ยค่ะหนิงก็ดูแบบนี้แหละพันหัวเข็ม2ครั้ง ขั้นด้วยโซ่1เราทำไปแล้วนะคะลายมันก็จะซ้ำๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆไปจนถึงจุดเริ่มต้นที่จริง พอมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจนะคะมันก็คือจะทำซ้ำๆแบบนี้แหละ นะคะเดี๋ยวหนิง จะทำไปเลยนะคะจนถึงสุดแถวตรงนี้นะคะแล้วหนิงก็จะทำให้ดูอีกว่าต่อไปทำยังไงนะคะก็คือจะให้ได้1ลายนั่นแหละ พอเดี๋ยวเราหนิงได้4ชั้นนะคะครบแล้วหนิงก็จะเชื่อมแขน นะคะ เดี๋ยวหนิงเอาให้ดู ตอนนี้ได้3ชั้นนะคะกำลังขึ้นชั้นที่4เดี๋ยวพอชั้นที่4หนิงก็จะมาเชื่อมแขนนะคะเพื่อนๆตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวหนิงทำไปจนสุดแถวมาถึงตรงนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถักมาจนถึงจะถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะเดี๋ยวหนิง จะทำให้ดูนะคะแถวนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวพอจบแถวนี้แล้วก็ ขึ้นต้นแถวใหม่เราจะเชื่อมแขนนะคะเพื่อนๆ ย้ำก่อนนะคะว่าไซส์นี้เป็นไซส์ที่หนิง ต้องทำให้ลูกค้านะคะเพื่อนๆก็ ไซส์ใครไซส์มันนะไปปรับเปลี่ยนเอาของตัวเองนะคะ เพราะหนิงไม่ได้สอนให้ดูทุกไซส์นะคะตัวนี้จะเป็นไซส์ของลูกค้าที่เขารอบอก ประมาณ38นิ้วนะคะ37-38นิ้วหนิงก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามไซส์ของลูกค้าที่สั่งนะคะ แล้วก็ เราจะจบแถวแล้วนะคะ ตรงนี้หนิงมันยังเหลือนะคะ ไม่รู้ว่าไปผิดพลาดตรงไหนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว ดูก่อนนะคะ นี่ ต้องข้ามมาหลักนี้ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะจบแถวนะคะ เราก็จะถักโซ่ เป็นโซ่3นะคะ แล้วก็พันเข็ม2ครั้ง นี่ค่ะ ให้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแถวนี้หนิงจะเริ่มเชื่อมติดวงแขนแล้วนะคะ อันนี้คือมุมวงแขนนะคะ เดี๋ยวหนิงจะถัก ตรงนี้นะคะ ไปจนถึงมุมแขนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอถึงช่วงมุมแขนนะคะ หนิงจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเชื่อมวงแขนทำยังไงนะคะ เดี๋ยวทำตรงนี้ให้ดูก่อน ก็เหมือนเดิมค่ะ เราลงตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะถักเป็นโซ่ 3ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ พันควักนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ ทุกครั้งเลยค่ะ เวลาหนิงลืมนะคะ หนิงก็จะย้อนกลับมาดูว่า ต่อจากแถวแบบนี้แล้วเราทำยังไงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนิงทำไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงช่วงที่เราจะขึ้น เชื่อมวงแขนนะคะ แล้วเดี๋ยวหนิงมาทำให้ดูตรงช่วงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นคอแหลมนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม ค่ะ หนิงถักมาจนถึงช่วงมุมแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเชื่อมติดวงแขนกันนะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูตามไปนะคะ ตรงนี้ก็ถักเป็นโซ่3ค่ะ แล้วก็ พันควักนะคะ คั่นด้วยโซ่1จากนั้นนะคะ ช่องถัดไปก็ พันควัก2ครั้ง แล้วก็รวบค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็คั่นด้วยโซ่5แล้วก็ลงที่เดิมนะคะ 2ครั้ง แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ พันควัก2ครั้ง ค่ะ มันจะได้แบบนี้นะคะ มุมแรกนะคะ ทีนี้เราจะเอาไปเชื่อมติดกับ แขนเสื้อนะคะ มุมด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ วงแขนด้านหลัง ก็พลิกดูดีๆ จับวางดีๆนะคะ อย่าให้มันเบี้ยวนะคะ เพื่อนๆ จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็พลิกงานขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมี3ช่องแบบนี้ใช่ไหมคะ 1 2 3 เพื่อนๆก็ไปดูมุมนี้ค่ะ นับจากฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะ 1 2 3 ทีนี้ช่องที่4นะคะ เดี๋ยวหนิงจะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวหนิงขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ พอมาถึงตรงนี้ 1 2 3 ช่องที่4นะคะ เราจะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ ขออภัยนะคะ มาช่องที่4ฝั่งนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ถักโซ่2ค่ะ 1 2 แล้วเราก็ข้ามไปช่องที่4ฝั่งนี้ 1 2 3 4 พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ พันหัวเข็มแล้วก็ควัก นะคะ คั่นด้วยโซ่1เดี๋ยวหนิงทำเสร็จแล้วหนิงจะกางให้ดูนะคะ แล้วก็โซ่3นี่นะคะ ตรงเชื่อมวงแขนมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแขนของเรานะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอแหลม เดี๋ยวหนิงปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ทีนี้วงแขนก็วนรอบไปเลยนะคะ ไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม จนมาจบที่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราขึ้นต้นเอาไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวหนิงทำวนรอบไปเลยนะคะ เราขึ้นต้นตรงนี้หนิงจะมาทำให้ดูอีกทีนะคะ หนิงถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ตรงคอนะคะ หนิงเริ่มตรงคอนะ ตรงนี้ก็ถักโซ่7ค่ะ แล้วก็ถักโซ่3นะคะ 2 3 ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ เราก็พันเข็ม2ครั้ง ให้ห่วงมันมาอยู่ตรงกลางอะค่ะ แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ มันก็จะจบ1ลายตามนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มต้นกัน เดี๋ยวหนิงจะทำให้ดูถึงช่วงเชื่อมแขนนะคะ ว่าตรงนี้จะขึ้นลายแบบไหนนะคะ พอจบตรงนี้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเข้าใจแล้วก็จะทำเองได้นะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ตรงนี้ก็ขึ้น เดี๋ยวหนิงดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเหมือนเดิมค่ะ เวลาหนิงงงไม่เข้าใจก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ โซ่3ค่ะ 1 2 3 ตรงนี้ก็จะถักตุ่ม 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่1ค่ะ แล้วก็ 1 2 เพื่อนๆปรับแพทเอานะคะ หย่อนไปก็ลดโซ่นะคะ ตึงไปก็เพิ่มโซ่แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซ่7ก็เหมือนที่เราขึ้นลายแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มันจะทำซ้ำๆไปแบบนี้ค่ะ ตรงไหนลืมก็ให้ย้อนกลับไปดูของเก่าที่เราทำไว้นะคะ จะได้รู้ว่าทำไว้ยังไงนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตุ่ม แล้วก็โซ่3แล้วก็มาเอ็กติดตรงนี้ พอถึงช่วงนี้ก็ถักโซ่7นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะทำเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ มันจะมีเปลี่ยนแปลงแค่ตรงเริ่มต้นจุดจบ แล้วก็ตรงแยกแขนเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวหนิงทำไปเรื่อยๆจนถึงตรงช่วงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวหนิงจะทำให้ดูว่าตรงนี้ทำยังไงนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ถักมาจนถึงตรงช่วงใต้วงแขนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ที่หนิงทำนะคะ ก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกนะคะ วิธีนะคะ เนื่องจากหนิงก็คิดหาวิธีเอาเองนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ส่วนความถูกต้องหนิงก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะคะ หนิงคิดว่าทำแล้วมันใส่ได้ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ทำตุ่มก่อน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ เดี๋ยวหนิงขอดูก่อนนะ ก็จะเป็นโซ่3นะคะ แล้วก็หนิงจะพันเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วก็ทิ่มไปที่ตรงกลางนี้เลยค่ะ 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่5ค่ะ ขออภัยค่ะ เป็นโซ่3นะคะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงกลางจะทำเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่3ตรงนี้ก็จะมาเป็นตุ่มแบบนี้ สองข้างทำเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงทำให้ดูข้างนี้ข้างเดียวนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นลาย ก็สุดท้ายโซ่3แล้วก็มา X ติดตรงนี้ โอเคนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตรงใต้วงแขนหนิงจะต่อเอาไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงทำไปวนรอบไปเลยค่ะ แล้ว พอถึงช่วงขึ้นต้นก็จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาจนถึงจะจบจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ พอมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราก็จะ เดี๋ยวหนิงดูก่อนนะคะ ก็ X ติดไปเลยนะคะ ถักโซ่3แล้วก็ X ติดไปเลย ทีนี้ เราจะมาขึ้นแถวใหม่ ขึ้นแถวใหม่กัน หนิงจะดูก่อนนะคะ ก็จะถักเป็น เลื่อนห่วงนะคะ มาตรงนี้ก่อน 1ห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่3เดี๋ยวขอดูลายก่อนนะคะ ถักโซ่3โอเคค่ะ แล้วก็อีก3นะคะ เป็นโซ่6นะคะ ตรงนี้ที่จะขึ้นนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ควักที่ ลายนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็จะขึ้นลายวนรอบไปเลยนะคะ ขึ้นลายเหมือนเดิม ทีนี้พอถึงช่วงขึ้นลาย ไปจนถึงใต้วงแขนเดี๋ยวหนิงจะทำให้ดูรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือเพื่อนๆก็จะทำได้แบบไม่งงนะคะ มันก็จะทำซ้ำๆเดิมๆ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนิงจะทำไปจนถึงตรงช่วงใต้วงแขนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เราขึ้นใหม่นะคะ เดี๋ยวหนิง มาร์กไว้ก่อน ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนิงจะทำวนรอบไปเลยนะคะ พอวนรอบมาถึงตรงนี้แล้ว มาถึงตรงช่วงใต้วงแขนนะคะ เดี๋ยวหนิงจะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ ค่ะหนิงถักมาจนถึงช่วงใต้แขนแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ถักโซ่3แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทิ่มมาตรงที่ตุ่มเลยนะคะ ยังไม่ต้องปลดนะคะแล้วก็ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่2แล้วก็โซ่2ก็มาทิ่มตรงนี้ แล้วก็โซ่3แล้วก็มาขึ้นลายตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะมันก็จะทำเหมือนเดิมนะคะซ้ำๆไปแบบนี้ นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวหนิงจะทำวนรอบไปเลยจนมาจบตรงที่เราเริ่มต้นไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ เดี๋ยวพอจบตรงนี้ก็ถักขึ้นวนรอบไปเลยนะคะเพื่อนๆหนิงจะทำให้ดูแค่จบแค่ตรงนี้นะคะที่เหลือให้เพื่อนๆทำเองนะคะหนิงถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะแล้วหนิงก็จะ จบแค่ตรงนี้นะคะทำให้เพื่อนๆดูแค่ตรงนี้ พอมาถึงจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะก็ X ติดไปเลยค่ะตรงโซ่ที่3นะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะทีนี้หนิงจะสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยว จะสาธิตให้ดูต่อไปก็จะเป็นช่วงเก็บคอนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะโอเคนะ ตรงนี้ก็ถักไปวนรอบไปเลยนะคะ ส่วนไซส์ใครไซส์ไหนก็ไปคำนวณเอาได้เลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเดี๋ยวหนิงขอไปทำของหนิงก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถึงช่วงเก็บคอแล้วหนิงจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ